โอเคนะเราก็ต้องคงต้องไปกันต่อแล้วล่ะ อ้า
เจน
ติมกรีดทำไมอะติม <laughs> มาทุกคน ทำไมเราต้องมาเดินใต้ถุนด้วยอะ เฮ้ย มีดวงไฟด้วยกระสือใช่ปะเฮ้ยไปแล้วหายไปแล้ว ฮะ What เฮ้ย สัมภเวเหรอ เอ้ยเห็นว้าย <laughs> เอ้ยนึกว่าตรงอื่นไม่นึกว่าตรงนี้ตัวอะไรวะเปรตไงตีพ่อตีแม่หนึ่งใครไม่อยากเป็นแบบเมื่อกี้อย่าตีพ่อตีแม่นะจ๊ะ กำลังจะเล่นมุกไอ้นี่เลย <gasps> กักขังฉันเถิดกักขังไป ฉันทำอะไรให้เธอเคืองโกรธ <laughs> โคตรเก่าเลยไหมนะ ใครรู้จักเพลงนี้ก็คือแก่แล้วนะไม่นะ <laughs> เฮ้ยว้าย เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะเหมือนพวกขาดสารอาหาร ว้าย <laughs> ต้องแช่เลยนะมึงคุณพระ อุ้ย ว้าย จ้องตรงนู้นอยู่เราไปตรงนี้เลย ว้าย <laughs> ห้ามวิ่งเหรอทำไมอ่ะมันจะจ้อง ว้าย คุณพระไอ้ห่ามึงจะโผล่มาเพื่อหาพระแสงเหรอ เออพี่ ว้าย ไม่เห็นหรอก ไปแล้วโว้ยเฮ้ยว้าย โอ้โหคุณพระ อ้า
เจน
<laughs> ไอ้ห่ามันกรีดกูก็กรีด